เจริญธรรมญาติโยมทุกๆคนอากาศที่สีมารู้สึกจะอากาศดี นะอากาศดีเพราะมีป่าเยอะ ป่าหนาแน่น จะต่างจากสาลี จะแล้ง ก็อยู่บนโคก ก็อยู่บนโคกบนเนินนะ แต่ก็เคยนะเคยมีน้ำน้ำท่วมน้ำท่วมแบบไหลหลากอะนะ ไหลจากเขา เยอะเกินนะ นะลวดถนน ผ่านถนนนองเต็มหมดนะ เคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่อยู่สาลีอโศก นะ แต่ก็เห็นว่า พยากรณ์อากาศเห็นมี เขาบอกว่าปีนี้น้ำจะเยอะว่างั้นนะ น้ำจะเยอะ อันนี้ก็เป็น พยากรณ์อากาศของเขานะปีเนี้ยนะ เราก็ มันก็เป็นธรรมชาตินะธรรมชาติ ที่เราจะต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะ ฉะนั้น เราก็มีความเป็นธรรมชาติ อย่างหนึ่งเหมือนกันสำหรับคนเนี่ยนะ ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเหมือนกัน เป็นส่วนหนึ่งของ ที่อาศัยอยู่ในในโลกใบนี้ เหมือนกับพวกสัตว์ต่างๆเราก็มีความเป็นสัตว์ อยู่นะแต่ก็มีจิตวิญญาณที่สูงกว่าสัตว์ทุกชนิดนะ ก็มี ภาษา มีวัฒนธรรม มีจิตสำนึก นะ ที่มันเหนือกว่ากว่าสัตว์ทั่วไป นะ มี หลักเกณฑ์มีหลักการ ในการดำรงชีวิต จะต่างจากสัตว์ทั่วไป ซึ่งมีแต่สัญชาตญาณนะ สัญชาตญาณ ฉะนั้นเนี่ย การ เป็นมนุษย์ที่เจริญเนี่ยก็ดูตรงนี้แหละความคิดความอ่านจิตวิญญาณที่ ภาคเพียรเรียนรู้พัฒนาจิตวิญญาณของตนเอง นะ ไม่ได้ ไปหยุดที่ร่างกาย ฉะนั้น การปฏิบัติธรรมเนี่ย ให้เรา ได้เป็นผู้รู้ รู้แล้วก็ ให้ เห็นความสำคัญในสิ่งที่สำคัญ อย่างเรามาปฏิบัติธรรมนี่ที่เป็นสายพุทธเนี่ย จะจะใส่ใจและก็สนใจกับเรื่องของจิตวิญญาณ นะ ส่วนกายจะเป็นองค์ประกอบ ที่ ทำงานร่วมกันเท่านั้นเองนะทำงานร่วมกัน เป็นที่อาศัย เป็นสิ่งที่อาศัย ให้ร่างกายได้อาศัยให้จิตวิญญาณได้อาศัย ในการพัฒนา ได้พัฒนาความรู้พัฒนาปัญญา ให้มันได้สูงขึ้นเจริญขึ้นถ้าเราไม่มีกายไม่มีร่างกาย เราก็ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ให้มันสูงขึ้นได้ อย่างวัน วันที่ผ่านมาก็ ใจขยันมั่นก็ได้ละสังขารนะ ละสังขาร วิญญาณก็ไป ที่ใหม่ที่เหมาะสมนะ ส่วนร่างกายก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะทิ้งไว้ ก็เป็นหน้าที่ของคนที่ จะทำหน้าที่ต่อไป ที่จะต้องเผา แม้พวกเราเองทุกคนก็ต้องเป็นเช่นนั้นทุกคนนะ ฉะนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าหรือพ่อครูท่านสอนเนี่ย ให้เราได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการ แยกกายแยกจิต นะ เพราะมันเป็นเป็นเบื้องต้น ของ สามโลก เบื้องต้นของ ความเป็นโลกุตระโลกวิทูโลกานุกัมปายะเนี่ย นะสาม สามส่วนเนี่ยนะ เขาเรียกอะไรนะไอ้สามอันเนี้ย ไอ้เนี้ยไอ้ I love you เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เออตีรักตีรักเออตีรัก เนี่ย เนี่ยเริ่มต้นของ เอ่อโลกุตระเนี่ยก็ต้องมาเรียนรู้ในการแยกกายแยกจิตเนี่ย นะ แยกกายแยกจิตคืออะไรนะตามความเข้าใจของอาตมาก็คือ การ สำรวมอินทรีย์ โภชเนมตัญญุตาชาคิยานิโยคะ นะ ในการสำรวม ก็คือ จะใช้ยังไงมันได้สำรวม มันก็คือเอาจิตเป็นประธานเอาใจเป็นประธานในการกำหนดรู้ ในพฤติกรรมของตนเอง นะ โดยมีศีลเป็นตัวกำกับ ศีลเป็น เป็นแผนที่ในการเดินทางนะ ว่าทิศทางไหน แล้วก็ควบคุมให้ร่างกาย ให้ร่างกายเนี่ยทำอย่างเหมาะสม นะ ถ้าเราไม่ ไม่เอาจิตในการควบคุมกายของเรา ให้มันเหมาะสม กับที่เรามาเป็นคนเป็นมนุษย์ที่สูง เราก็เหมือนกับสัตว์ทั่วไป นะ ตัวนี้แหละคือตัวเบื้องต้นที่ ที่พระพุทธเจ้าท่านท่านสอนเรา ในการ เรียนรู้พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงขึ้น นะ ฉะนั้นเนี่ย การแยกกายแยกจิตมันก็คือการ ให้ความสนใจกับเรื่องของจิต แล้วเอาจิตเนี่ยมาควบคุมกายของเรา เพราะกายมันมันไม่ได้เป็นตัวรู้ด้วยตัวมันเอง มันต้องให้ใจมันเข้ามารู้ นะ ฉะนั้นจะหยิบจะจับจะเดินจะจะนั่งจะนอนจะกิน ก็ต้องให้มันรู้ ต้องกำหนดรู้แล้วก็มีเจตนาลงไป เจตนาในทางที่ ถ้า รัก ดี จะให้มันเจริญขึ้น ก็ต้องเป็นเจตนาที่เป็นกุศล ที่เป็นบุญ ที่เป็นไปเพื่อ กำจัดกิเลสของตนเอง แต่ถ้าเป็น ไม่หวังความเจริญ ด้วยความไม่รู้มีแต่อวิชชา เราก็ไปกำหนด ไปมีแต่เจตนาที่ไปเป็นอกุศล ไปเป็นบาปเป็นเป็นความชั่ว นะ ฉะนั้นถ้าเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ผู้มีจิตจิตวิญญาณสูงเนี่ยจะ เรียนรู้ สิ่งเหล่านี้ว่า กายที่แสดงออกเนี่ย จะทำยังไง ที่มันจะเป็นตัวบ่งบอกถึง ความเจริญทางจิตใจทางจิตวิญญาณของเรา นะ ตัวนี้แหละสำคัญนะ สำคัญ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถควบคุมพวกนี้ได้สม่ำเสมอ กับชีวิตประจำวันนะ เรา จะทำอะไรต่อมีอะไรได้ ได้มากมายนะ อย่าง มี น้านะ ทักอาตมาเหมือนกันนะ เอ๊ะไม่น่าจะเทศได้เก่งเทศได้ดีเพราะว่าไม่เคยได้พูดได้พูดได้อะไร นะปกติก็ไม่ค่อยเห็นมีพูดอะไร ก็เนี่ยถ้าถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องจิตเรื่องกายเนี่ย ถ้าเรา เราไม่ให้ จิตมันได้มีตัวกำหนดรู้ว่าเราจะพูดอะไร เราจะต้องเอาข้อมูลจากไหนมาพูด อย่างเงี้ย นะ แล้วก็ ทำยังไงให้คนฟังเขาเขาอยากจะฟัง อย่างเงี้ย เนี่ยเราสามารถกำหนดได้หมดแหละนะ ไม่ว่าจะพฤติกรรม ทางกายที่แสดงออก หรือ ควบคุมความคิดของเรา แล้วก็ออกมาเป็นคำพูด อย่างเงี้ย นี่คือความมหัศจรรย์นะความมหัศจรรย์ของของจิตวิญญาณ อ่ะสำหรับอาตมาก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะอ่าสาธุ
ขอกราบนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระครู สมณโพธิรักษ์ กราบขอโอกาสภันเตอาวุโสทุกรูปครับ อ่ะเจริญธรรมญาติโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกคน สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็ มีมรณสติให้เราได้รำลึก ถึง ความตายเนาะ ของคุณแม่ขยันมั่น มีคน มีคนส่งมาในไลน์นะเขาบอกว่า ชีวิต ชีวิตที่เป็นอดีตเนี่ย คือครู ชีวิตที่เป็นอดีตเนี่ย นะคือครู ส่วนชีวิตที่เหลืออยู่ คือ โอกาส นะ เออฟังแล้วก็เข้าท่าเนาะ เออ ทำให้เราได้ข้อคิดว่าเวลาของเราเองเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยนะ เราจะทำอะไร เขาบอกว่ามันเป็นเป็นโอกาสนะ จะเอาโอกาสนี้ไปทำอะไร นะ ยายเมืองจะเอาไปทำอะไรยายเมือง ยายเมืองจะเอาไปทำนาใช่ไหมยายเมือง ยายเจียมจะเอาไปปลูกฟักทองนะ เออยายต้อย เอาไปทำครัว อ่านะ เออมันเป็นโอกาสจริงเนาะ มันเป็นโอกาสเราจะเอาเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยไปทำอะไร แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ต้องบริหารของตัวเอง จะเอาไปทำอะไร ถ้าเป็นยายเล็กเนี่ยจะต้องเอาไปทำส้มตำ <laughs> ไปทำส้มตำ เอามาขึ้นศาลาเลี้ยงญาติพี่น้องเนาะ ญาติธรรมพี่น้อง นะแล้วมันก็ไม่ใช่มีเฉพาะเวลาทำส้มตำนะไม่มีเวลาเฉพาะปลูกฟักทองนะ เวลามันมีมากกว่านั้นอีกใช่ไหมยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ วันต่อวันวันต่อวันเราจะไปทำอะไร นะ แล้วขณะทำส้มตำขณะ ปลูกฟักทองขณะทำนาเนี่ยเราทำใจในใจยังไง นี่สำคัญตรงเนี้ย นะเราต้องกินต้องต้องหลับต้องนอนด้วยนั้น เออเป็นข้อคิดที่เขาอ่านแล้วอ่ะ เออมันเป็นโอกาสเนาะ เราต้องลงมือทำเองด้วยนะโอกาสนี้เราต้องไขว่คว้าเองด้วยนะ ทำแทนกันไม่ได้ด้วยนะ เออเนี่ย เมื่อหมดโอกาสแล้ว ก็ไปนอนในโรงตอนนี้ยายขยันมั่นก็ สลายธาตุแล้ว คืนธาตุให้กับดินน้ำลมไฟแล้วนะ นะเอาขี้เถ้าเอากระดูกมาปลูกต้นไม้ให้เกิดประโยชน์นะ อ่า เนี่ย มีแคลเซียม มีธาตุอะไรบ้างก็เป็นประโยชน์กับโลกนี้กับต้นไม้เนาะ แล้วเราอ่ะ อ่าโอกาสที่เหลืออยู่นี้เราจะทำอะไร เมื่อหมดโอกาสแล้วจะเอากระดูกมาปลูกต้นไม้ไหม <laughs> จะเอาขี้เถ้ามาทำประโยชน์ต่อไหม เออ ถ้าอยู่กับชาวสีมาก็คงทำอย่างนั้นนะเนาะ อยู่กับชาวอโศกเนี่ยนะยกเว้นว่าจะไปเป็นอาจารย์ใหญ่ อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่มหาวิทยาลัย นะเป็นครูใหญ่ให้นักศึกษาแพทย์ได้ได้เรียนรู้ นะ เหมือนชีวิตเหล่านี้ เราคือคนเลือก เราบริจาคร่างกายตายไปแล้วว่าให้บริจาคนะ ไปเป็นครูใหญ่นะนี่คือเจตนาของเราใช่ไหมที่เขาเลือก เราเป็นคนเลือก นะ ตอนตายเราก็มีสิทธิ์เลือกได้เห็นไหม หรือเราเลือกเลยว่าขอเอากระดูกเอาขี้เถ้าฉันมาปลูกต้นไม้ต้นนี้นะ เลือกได้เลย นะ หรือจะไปลอยอังคาร ให้แม่น้ำเกิดมลพิษสักหน่อยนึง นะ <laughs> อ่า มันชีวิตนี้เราเป็นคนเลือกเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย เป็นโอกาสที่เราจะต้องเลือกด้วยตัวเราเอง แล้ว โอกาสในวินาทีข้างหน้านี้เราจะทำอะไร โอกาสในหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้ทำอะไร สิบชั่วโมงข้างหน้า หนึ่งวันนี้เราทำอะไร เจ็ดวันนี้เราจะเอาโอกาสนี้ไปทำอะไร จะไปทำเนียบปะ เห็นไหมมีหลากหลายให้เลือกมากอยู่กับชาวโศกเนี่ยนะ อ่า เนี่ย เพราะฉะนั้น โอกาสเหล่านี้ เราจะเอาอะไรใส่เข้าไป ในจิตวิญญาณของเราเป็นทรัพย์แท้ๆของเราเป็นอริยทรัพย์ของเราเราจะอะไรเติมเข้าไป แล้วมันก็จะเป็นวิบากเป็นกรรมของเราที่ มันจะไปกับเรา แต่ทรัพย์สินเงินทอง บ้านช่องเรือนชานเนี่ย มันได้ไปกับเราอะลูกหลานไม่ไปกับเราเนี่ยอย่าขยันมั่นไปแล้วอาตมายังนั่งอยู่เลยอะนะ ใช่ไหม ไม่ได้ไปด้วย ยายขยันมั่นไปพร้อมกับกรรมของยายขยันมั่นแล้ว นะซึ่งอาตมาก็ประทับใจโอ้ โยมมาอยู่อโศกได้อาตมาก็ไม่ได้อะไรมากเลยนะแค่กลับไปเยี่ยมบ้านนานๆทีแค่นั้นเองนะ กลับไปเยี่ยมบ้านใส่ชุดหม้อห้อมกางเกงขาก้วยถอดรองเท้าสะพายกดสะพายย่าม ขึ้นรถโดยสารไป ไปเยี่ยมบ้านยายก็ดีใจนะทำอาหาร มังสวิรัตินะเลี้ยงลูกชาย นะ หลายทาง ตอนยังไม่ถึงบ้านก็เจออะไรเยอะแยะเจอคนเยอะแยะ ขึ้นรถเมล์โอ้คนมองเป็นตาเดียวเลย นะ อ่าขึ้นรถโดยสารนะนะแล้วมาขึ้นรถเมล์ที่บ้านเองนะคิวรถเมล์รถสองแถวที่บ้านเนี่ยโอ้คนก็มอง เท่มากเลยนะ ความรู้สึกเราเท่มากเลยเนาะ มีคนสนใจอ่ะอ้าว ไม่เชื่อลงโยมลองดูสิ เข้าไปในเมืองเนี่ยรองเท้าไม่ใส่นะ ใส่ผ้าถุงธรรมดานี่แหละ อ่ามันขาดก็ปูปูปะปะไปเอา ไม่ต้องเอาชุดใหม่ ก็เดินไปดิเดินผ่านตลาดในเมืองไปดิอาตมา อยู่กรุงเทพอ่ะคิดดูขึ้นรถเมล์ในกรุงเทพแล้วไปขึ้นรถโดยสารอยู่หมอชิด แล้วจากหมอชิดก็มาลงอยู่ที่บขสที่บ้าน นะแล้วก็เดินมาที่คิวรถเมล์บ้านเราบ้านอาตมานะ จนไปถึงบ้าน ไปถึงบ้านนะยายขยันมั่นก็ ทำอาหาร มาเลี้ยงนะอาตมาไม่ต้องทำเองเลยโอ้โหโยมแม่นี่ เนาะ รักลูกอ่ะ เวลานั่งกินอาหารเนี่ยนะ โอ้โหก็มีคนมาดูเต็มเลยนะ เขาไม่กินด้วยหรอกเขามานั่งล้อมวงดูอาตมากินข้าวเรากินวันละมื้อเนี่ยกินอะไรเนี่ย เขาดูแล้วนะญาติคนนั้นคนนี้ดูแล้วเขาบอกโอ้ยน่าสงสารเนาะว่างั้น ดูสิมีแต่ผัก มีแต่ผัก เขาน่าสงสารเรามากเลยนะ อ่า นะ โยมว่าน่าสงสารไหม มีกับข้าวตั้งเยอะแยะมีกับข้าวตั้งเยอะแยะให้กินเนี่ยแต่ว่าเป็นมังสวิรัติผักต้มผักลวกผักสด มีน้ำพริกมี ผัดมีแกงนี่เนี่ย นะบอก ชวนญาติพี่น้องมากินด้วย เขาก็ชิมนะเขาก็ชิมดูเออ อาหารเจเป็นงี้เนาะ เนี่ย เนี่ย อาตมาก็ไปไปทีไรก็จะมีสภาพเงี้ย ลุงป้านะอาก็จะมาล้อมเต็มนะ มาดูเรากินข้าว อาตอนนั้นยังไม่บวชนะตอนนั้นยังไม่บวช เป็นฆราวาสกลับบ้านทีเป็นอย่างนั้นนะนะ ชวนเข้ามาเขาก็ไม่มา เพราะฉะนั้น โอกาสของอาตมา เอาตัวเองมาถือศีลมากินมังสวิรัติไม่เบียดเบียนชีวิตใดๆอาตมาเลือกตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะ เนี่ยญาติพี่น้องอาตมาเนี่ยเนี่ยโยมพี่สาวก็ตามโยมพี่ชายก็ตามเนี่ยโอ้ทำความดีทำอยู่ไหนก็ได้หรอกอยู่บ้านก็ทำได้ ไม่เห็นด้วยเลย นะเนี่ย อาตมาก็จะมาเลือกทำความดีอยู่วัด หลังญาติพี่น้องทั้งพี่ๆเขาก็อยากให้ทำความดีอยู่บ้าน อย่างเงี้ยนะ แต่เราก็เอาโอกาสนั้นนะทำความดีอยู่วัด นะ เราเลือก เราเลือกโอกาสของชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย มาทำแบบนี้ นะ อ่าแล้วตอนท่านใต้ดาวเหมือนกันนะท่านใต้ดาวไม่รู้หรอกท่านใต้ดาวเทศวันนั้นบอกว่าโอ้ยเกรงใจโยมแม่นะ นะ อ่าบวชแล้วก็พามาอยู่วัด นะ เนี่ยเกรงใจมาเพราะความเกรงใจไม่อยากมาเลยนะ อย่างเงี้ยนะ ท่านไม่รู้เบื้องหลัง เบื้องหลังโยมแม่เครียดจะตายไป <laughs> พอรู้ว่าท่านจะบวชนะโอ้โหพี่น้องจะบวชร่วมกันน่ะที่วัยเดียวกันน่ะจะบวช นะ ก็เลยเออชวนกันบวชพร้อมกันไง ส่งข่าวไปให้โยมแม่ที่ปฐมโศกทราบว่าลูกชายจะบวชนะ นะ โยมแม่ก็เครียดมากเลยนะโอ้ยตายแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะบวชบวชอยู่บ้านนอกเนี่ย มันจะต้องทำไง ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าหมู งานบวชอ่ะ นะ สัตว์อื่นต้องตายนะ เราจะบวช แต่สัตว์อื่นต้องตายเป็นอาหารให้คนมาร่วมงาน พอบวชแล้วไปอยู่วัดเป็นไงวัดบ้านนอกอ่ะ วัดบ้านโยมเป็นไง ฮะ โอ้โห กลางคืนก็ซัดมาม่าใช่ไหม <laughs> มีโอ้เขาพูดคล้องจองกันไว้ได้เยอะแยะไปหมดแหละเนาะ อ่าเนี่ย โยมแม่ก็ไม่สบายใจบวชนี่มันไม่น่าจะได้บุญน่าจะได้บาปมากกว่าเครียดอยากให้มันเครียดนะ มาบอกอาตมาเครียดโอ้จะทำไงดีท่านทำไงดีนะเอามาอาตมาบอกเอ้า ตอนเป็นฆราวาสเนี่ยนะ ก็ใช้ชีวิต หาอยู่หากินไป แต่ถ้ามาบวชแล้วหยุดทำบาปได้เยอะนะบวชอะใช่ไหม แต่ว่าก็จะเป็นบาปแบบพระแหละนะ แต่เราก็บอกว่าง่ายนิดเดียว นะ วัดบ้านเราวัดไหนเขาเป็นวัดป่าวัดปฏิบัติก็พาไปที่ นะ บวชแล้วอ่ะ อ่า พอพาไปวัดนั้นสักเจ็ดวันก็ได้ เอ้า เจ็ดวันแล้วก็พาไปที่ปฐมโศกที นะ บอกง่ายอย่าตายไป โยมฟังแล้วจากเครียดเครียดได้หายเครียดเลยนะโอ้โห คันนี้ยินดีปรีดาเลยนะคันนี้ รีบแต่งจัดกระเป๋า ขึ้นรถกลับบ้านเลยนะ เนี่ยท่านใต้ดาวไม่รู้ที่มาที่ไป นะ พอบวชแล้วอย่างที่ท่านเล่าแหละ พาไปอยู่วัด ผาเกิ้งวัดป่า แล้วก็พามาปฐมอโศก นะเนี่ย อ่า มันเป็นอานิสงส์ของ ของท่านเอง นะใจไม่อยากอยู่จริงๆอาตมาพาท่านไปตั้งแต่ตอนอยู่ประถมนะ ชั้นประถมไปสันติอโศกอะนะ แต่ก็ หลอกล่อว่าพาไปเที่ยวกรุงเทพ นะ อ่าอาตมาอยู่สันติอโศกอะท่านก็ไปนะท่านประถมไม่รู้ท่านจำได้ป่ะไม่รู้นะ ไปชั้นประถมตัวเล็กๆไม่ได้เที่ยวหรอกกรุงเทพไปอยู่ในสันติอโศกทั้งตลอดเวลา สันติอโศกก็เป็นแบบนี้นะมีป่ามีอย่างเงี้ย นะไม่ได้ไปไหนหรอก นะ นะ แต่ท่านก็ไม่ติดเลยนะกลับมาท่านก็เหมือนเดิมของท่านแต่ว่า พอโยมแม่พาไปแล้วท่านอยู่เป็นรูปแบบพระเนี่ยได้ ได้ศึกษาธรรมวินัยได้อยู่บรรยากาศของหมู่สงฆ์อะไรพวกเนี้ยนะ อ่าแล้วเห็นญาติธรรมเนี่ยญาติธรรมแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย อ่าทำให้ท่านเกิดศรัทธาและท่านเปลี่ยนแปลงตัวเอง อ่าเนี่ยต้องขอขอบคุณ ชาวสีมาชาวบวรสีมาโศกทุกคนเลยนะอ่าแต่มาเห็นเลยว่างาน งานของคุณแม่ขยันมั่นเนี่ยอาตมาแทบไม่เข้าไป ดูเลยนะ นะญาติโยมจัดการเองทุกอย่างอาหารการกิน โอ้ทุกเรื่องทุกราวเลยอาตมาไม่ได้เข้าไปเลยนะ อ่า ลงครัวเนี่ย โยมต่อยเปิดใจ พูดถึงอ่ะปัญหาก็มี แต่พวกเราปัญหาของพวกเราก็คือ ไปกันได้ ไม่ ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งไม่ถึงขั้น ตบตีกันใช่ไหมอย่างมากก็แค่ไม่สบายใจแล้วก็ ทำใจวางใจตัวเอง ของใครของมัน ผลออกมาก็จะมาว่าโอ้โหโอเคมากเลยนะต้องอนุโมทนากับ ญาติพี่น้องชาวบวรศรีมาโศกทุกๆท่านเลยนะอาตมาก็ ถือว่า ก็ตอบแทนบุญคุณญาติโยมก็จะอยู่สีมาดูว่าจะอยู่ได้เท่าไหร่นะอยู่ที่หมู่สงฆ์ว่าท่านจะให้อยู่เท่าไหร่นะเขาก็พยายามจะดึงไปที่อื่นอยู่นะ แต่อาตมาก็ดื้ออยู่มียาขยันมั่นอ้างดีมากเลยนะเขาไม่กล้าซูซีเลย ยาขยันมั่นไม่อยู่แล้วอาตมาก็ไม่รู้จะหาเหตุผลใดไปแก้ตัวเหมือนกันนั่นฮะ เขาพยายามจะดึงไปที่อื่นตลอดเวลาเลยนะ ก็อยู่ได้เท่าที่อยู่ได้เนาะ อ่าอนุโมทนาสาธุพวกเราทุกคน